สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับวันนี้พาทุกคนนะครับมาอยู่กับ NEWHOLLAND เจ็ดแปดสี่ศูนย์นะครับลงลิปเปอร์ห้าขานะครับพร้อมใบ สับนะครับ โอ้ดินแข็งๆแบบนี้นะครับ ลงลิปเปอร์ห้าขานะ เอาตออ้อยออกนะครับ โอ้ ตรงไหนดินแข็งๆนะครับรถจะสั่นเลยนะครับ นี่นะ ลิปเปอร์ ห้าขานะครับด้านหลังจะเป็น ใบสับนะครับนี่นะครับ แต่เจอดินแข็งมากนะลิปเปอร์ค่อนข้างที่จะลงไม่ลึกนะครับ โอ้โห นี่นะ รถสั่นทั้งคันเลยนะครับ โอ้ ลิปเปอร์ยังเอาไม่อยู่นะเจอดินแบบนี้ ดินสุดยอดเลยนะ นะครับวนกลับมาแล้วนะครับเราอยู่กับทีมงานไล่ลมเหนือนะ NEWHOLLAND เจ็ดแปดสี่ศูนย์นะครับลงลิปเปอร์ห้าขา พร้อมใบสับนะดินแข็งๆแบบนี้นะครับ โอ้โห ลิปเปอร์ยัง แทบไม่เข้านะครับ ลงทีนะรถสั่นทั้งคันนะ นี่นะครับ ฝั่งลิปเปอร์เรียบร้อยมาแล้วนะ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนด้วยนะวันนี้นะครับ รถทำงานหนักด้วยนะ โอ้ นี่นะครับริปเปอร์นะแทบ ไม่ลงเลยนะ ลงได้ก็ไม่ลึกนะ สำหรับตัวรถนี่ไม่ต้องพูดถึงนะต้องใช้กำลังเยอะเลย เพราะว่าดินแข็งมากนะ น้ำหนักของตัวผานไม่ต้องพูดถึงนะ เยอะมากนะครับ วันนี้อากาศร้อน โอ้ขึ้นมาแล้วนะ โอ้ต้องใช้กำลังเยอะเลยนะ นี่นะครับ โอ้ นี่นะ ลงลิปเปอร์ห้าขานะครับ โอ้ รถสั่นเลยนะ โอ้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาทุกคนนะครับ มาอยู่กับทีมงานไร่ลมเหนือนะ NEWHOLLAND เจ็ดแปดสี่ศูนย์นะ ลงลิปเปอร์ห้าขาดินแข็งๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ